บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี มาตรวจสอบการฝึก แถวตรง ตรงหน้าระวัง ยาปุ๊ดนำกำลังชุดฝึกสถานีตำรวจภูธรโคกสูงมาเพื่อตรวจสอบการฝึกบัดนี้พร้อมแล้วครับ ตั้งโจ รับตลอดนับ 1 2 3 4 8 9 30 30 ไป 1 2 3 5 เดิน เอาละครับ ก็ต้องไป ตั้ง
นี่คือเขาทำวิธีที่ฝึกมา
ไป
ครับตัวนี้เจอสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ใน กระเป๋าครับ
หลังจากนี้ก็คืออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่ไหน ตรวจค้นของวัยรุ่นซึ่ง
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย อะไรครับ โดนชุดไล่ล่ายิงยางรถแตกแล้วฮะรถเสียหลักซึ่งไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้ครับ 3 คนนะครับ ครับตอนนี้สายตรวจ ไปแจ้งมาทาง พื้นที่ที่รับผิดชอบว่าขอกำลัง หน่วยปฏิบัติการพิเศษมา ระงับสถานการณ์นี้ครับ ชุดปฏิบัติการนี้มี6ท่านด้วยกันนะครับ นำโดยร้อยตำรวจ ที่อะไรรับผิดชอบต้องปฏิบัติตามนั้นครับ ในทางประตูนะครับ ครับเข้ามาประตูห้องที่2ครับ ซึ่ง
คนร้ายหนึ่งตัวประกันหนึ่ง คนร้ายมอบตัว โก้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  หยุดมาลงมาลงไป ซ้ายเคลียร์ วางตัววางตัว
ครับหลังจากนั้นก็ จับคนร้ายที่ยอมมอบตัวนะครับ ผลการปฏิบัตินะฮะคนร้ายเสียชีวิต2 นายสองคนนะครับ มอบตัว1คน ตัวประกันปลอดภัยนะครับส่วนเจ้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ ไม่เป็นอันตรายครับ ครับหลังจากเรียบร้อยแล้วก็
เรียนท่านผู้บังคับการครับครับการตรวจสอบฝึกครับ
แจ้งผู้
แล้วก็หัวหน้านพ
นั้นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ย
อันนี้เป็นการฝึก
ทุกคนเนี่ยไม่ต้องฟัง ไม่ต้องจำเป็นต้องหัวหน้าสั่งการอย่างเดียว หัวหน้าชุด 5ชุด
ต้องสั่งการเป็นคู่บัดดี้นะครับก็ ขอบคุณแสดงเห็นความพร้อม ในเรื่องของท่านเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับเรียนท่านผู้การครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ครับขอบคุณมากขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
การตรงนี้เพราะ